GeyserMC ปลั๊กอิน Minecraft ที่ทำให้คอมกับมือถือเล่นได้มันทำงานอย่างไร วันนี้ผมจะมาอธิบายกันครับ สวัสดีครับทุกคนที่โดนพ่อแม่บังคับกดเข้ามาด้วยนะ วันนี้อยู่กับผม Airwavy Official ชอบไปเที่ยวนะครับนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายขยายความเรื่องเจ้าตัว plugin GeyserMC นะครับนะครับอย่างที่ทุกรู้กันนะครับว่าเจ้าตัว plugin GeyserMC เนี่ยนะเป็น plugin ที่จะทำให้คอมนะครับก็คือในฐานะ Minecraft Java Edition นะครับสามารถเล่นกับ Minecraft Bedrock Edition หรือ Minecraft ในโทรศัพท์ อย่างเช่นพวก Minecraft PE และพวกนี้ต่างๆนะครับเล่นกันได้นะครับกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ไปดูกันเลยอย่าพูดมาก โอเคนะครับ GeyserMC นะครับอย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับเป็นปลั๊กอินของ Minecraft Java ที่จะทำให้ Minecraft Bedrock นะครับอาทิเช่น PE นะครับ Win 10 Edition แล้วก็บาบาอะไรมากมายนะครับสามารถเล่นบนเซิร์ฟเวอร์ของ Minecraft Java ได้นะครับและรูปแบบการเล่นเช่น พวกการใช้คำสั่งไอเทมต่างๆ ก็จะยึดการทำงานของ Minecraft Java เป็นหลักครับนะครับอย่างเช่นทับ game mode ถูกไหมครับทับ game mode ในมือถือหรือใน Bedrock Edition เนี่ยนะก็จะมีเป็นทับ game mode C ทับ game mode S ทับ game mode 1 2 3 อะไรก็ว่ากันไปไม่มี 3เว้ยมีแต่ 0 1 2 นะครับนะครับไอคำสั่งพวกนี้นะก็จะยึดตามคอมเป็นหลักนะครับ ซึ่งในคอมในเวอร์ชันใหม่ใน 1.17 เนี่ยนะ ก็จะเป็น Game Mode Survival เป็นคำตรงๆเลย Survival Spectator Adventure Creative นะครับเขียนเป็นตรงๆอย่างนั้นเลยนะครับ เจ้าคนที่เล่นจากมือถือเนี่ยนะ ก็จะยึดตามสิ่งนั้นนะครับ อย่างเช่นอยากปรับเป็น Creative ก็ต้องทับ Game Mode Creative ครับไม่สามารถทับ Game Mode C หรือทับ Game Mode 1 ได้ในมือถือนั่นเอง อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ อย่างเช่นพวกทับ Effect อะไรพวกนี้นะครับทับ Effect ในมือถือก็จะเป็นทับ Effect แล้วก็ชื่อผู้เล่นแล้วก็ Effect ถูกไหมครับ แต่ทับ Effect ในคอมนะครับก็จะมีทับ Effect Grief ทับ Effect Clear อะไรบาบาๆมากมาย ก็ต้องยึดตามคอมหมดครับ เพราะฉะนั้นการลงปลั๊กอินทุกอย่างนะครับ ต้องเป็นปลั๊กอินของ Minecraft Java เท่านั้นครับไม่ว่าจะเป็น WorldEdit ที่ดังๆ โด่งดังมากมายแค่เอาขวานมาจิ้มจิ้มปุ๊บก็ได้บล็อกแล้วนั่นแหละนะนะครับปลั๊กอินที่คนส่วนใหญ่หรือเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่เขาใช้ทำเซิร์ฟกันนะครับ เพราะมันสะดวกดี หรือเป็นพวก WorldGuard นะครับที่เป็นปลั๊กอินที่ไม่สามารถทุบบล็อกได้นะครับนะครับเป็นปลั๊กอินที่เอาไว้กันต่างๆ เช่น 5 บินในโซนนี้นะครับใช้ขวานมาจิ้มจิ้มปุ๊บแล้วก็กำหนดได้นะครับว่าโซนนี้ห้ามทุบบล็อกนะโซนนี้ห้ามนู่นนี่นะอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับหรือจะเป็นพวกปลั๊กอินมินิเกมในคอมต่างๆ Bed War Sky War 8 War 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 อะไรต่างๆ มากมาย Mini War อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถรันได้นะครับทางคนที่เล่นผ่าน Bedrock ก็จะสามารถใช้ได้เหมือนในคอมเลยนั่นเองนะครับแต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าทุกปลั๊กอินนะครับมือถือจะใช้ได้แบบสมบูรณ์แบบ perfect แบบโอ้โห 100%เลยนะครับเหมือนคอมนะครับจากประสบการณ์นะครับย้ำว่าจากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอส่วนใหญ่นะครับพวกปลั๊กอินที่เวลาตายในเกมเนี่ยเวลาตายในเกมเกิดใหม่อย่างเช่น Bedrock ใช่ไหมโดนเหวตายปุ๊บก็จะมีให้ respawn ใหม่นั่นเองนะครับเวลาตายเนี่ยบางเวลานะครับบางครั้งเนี่ยจอมันจะค้างไปนะครับเป็นจอสีแดงแบบ จอตายอ่ะนะไม่มีปุ่ม respawn ขึ้นให้ด้วยต้องออกเกมอย่างเดียวครับท่านผู้ชมเป็นอะไรที่หงุดหงิดมากนะครับ ก็ให้ระมัดระวังในการ ใช้ด้วยนะครับนะครับ แต่ในคอมไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ถ้ามีปัญหาก็เป็นที่ตัวปลั๊กอินที่คุณโหลดแล้วแหละนะเขียนโค้ดผิด ทรัพยากรมากเกินไปนะครับ หรือเขียนโค้ดที่ผิดพลาดนะครับ error แจ้งเตือนกระนาวอะไรประมาณนั้นก็นะครับและมีปลั๊กอินเสริมของ GeyserMC ที่ชื่อว่า Floodgate Floodgate นะครับก็คือปลั๊กอินที่เข้ารหัสผู้เล่น Bedrock นะครับให้เล่นกับ Minecraft Java ได้นะครับโดยไม่ต้องซื้อ Minecraft ในคอมอีกทีนะครับโดยปกติแล้วนะครับเวลาเรารันเจ้าตัวปลั๊กอิน GeyserMC ใหม่ๆเนี่ยนะครับใน config นะครับของ GeyserMC ใน Auth Type เนี่ยมันจะตั้งเป็นออนไลน์เป็น default หรือเป็นปกตินั่นเองนะครับซึ่งถ้าในฝั่งโทรศัพท์เข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยนะนะครับฝั่งโทรศัพท์จะขึ้น pop-up หน้าหนึ่งมานะครับซึ่งเป็น pop-up ที่จะให้กรอกบัญชี Microsoft หรือว่าบัญชี Minecraft ฝั่งคอมนี่แหละนะนะครับก็จะเป็นอีเมล password อะไรพวกนั้นเลยนะครับกรอกไปปุ๊บก็ต้องเอา ID แท้ของคอมมากรอกนั่นเองนะครับนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัว Floodgate เนี่ยก็จะมาขจัดปัญหานี้ออกไปนะครับนะครับก็จะทำงานดังกล่าวที่ผมบอกนะครับซึ่งการตั้งค่าของเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่ลง Floodgate เนี่ยนะครับสามารถตั้งให้เป็นผู้เล่น ID แท้เข้าได้เลยนะอย่างที่บอกไปนะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยนะจะสามารถใช้งานได้โดยลงปลั๊กอิน Floodgate นะครับจากนั้นนะครับนำไฟล์ key.pem นะครับจากโฟลเดอร์ Floodgate Spigot นะครับไปลงในโฟลเดอร์ Geyser Spigot ครับนะครับจำชื่อไม่ได้นะน่าจะเป็น Geyser Spigot นะครับแล้วปรับ Auth Type นะครับในไฟล์ config.yml นะครับให้เป็น Floodgate นะครับเท่านั้นก็ใช้งานได้แล้วนะครับนะครับสำหรับหลักการทำงานของ GeyserMC นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่เสียเวลาคุณแน่นอนนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคก็สวัสดีครับ เน่ เน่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 ท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านผู้ชมน่าจะปิดคลิปไปแล้วนะนะครับก็ ใครที่ดูมาอยู่ตรงนี้ก็อยากรู้อะไรเหรอ ฮะ อยากรู้อะไรเหรอ อยากรู้อะไรใช่ไหม อยากรู้อะไรอะ ฮะไม่ปิดอีกเหรอ กดเลือกคลิปได้แล้วเนี่ย end screen มาแล้ว เฮ้ยพอแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไปดูคลิปอื่นได้แล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังดูอีกเหรอ ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย ถ้าใครดูก็ พิมพ์มาว่าผมดูตอนท้ายแล้วครับโคตรสนุกเลย <laughs> ก็ ไปจริงละ ท่านผู้ชมไม่ปิดอีกเหรอท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ตอนนี้ยังดูอะไรอีกแล้วท่านผู้ชมมันหมด